สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fun Run Ultra มาทำเรื่องวิ่งให้เป็นเรื่องสนุกกันครับ สวัสดีครับ ไปข้างในภายในฟิตเนสกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ DNA Fitness Club กันนะครับ เพื่อที่จะมาทำ Strength Endurance
เป็น circuit
Circuit นะครับ
ก็คือก็เป็นการสร้างความแข็งแรงนะครับเป็นแบบ circuit ก็คือมี 7 ฐานนะครับ ซึ่ง ครอบคลุมทุกมัดกล้ามเนื้อที่เอาไว้ใช้วิ่งครับ
โอ้สำหรับนักวิ่งได้โดยตรงเลย
โดยเฉพาะเลยครับ
นะครับงั้นเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามดูนะครับว่าจะมีท่าอะไรบ้าง เดี๋ยวโค้ชฮอนดะจะแนะนำ
ครับ เริ่มจากท่าแรกนะครับ Alternate Jump
อันนี้เป็นท่าแรกเหรอครับ
ท่าแรกครับ ก็เราจะใช้เวลา 30 วินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการฝึกของกล้ามเนื้อกำลังขานะครับ แล้วก็เป็น plyometric ก็คือว่าทำให้เรามีแรงกระโดดนะฮะมากขึ้น ท่าที่2นะครับก็จะเป็นท่า push up นะครับ knee ก็คือเอาขาวางไว้สำหรับคนที่แข็งแรงแล้วก็จะใช้เป็นแบบว่ายกขาขึ้นก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้ basic ก็คือว่าใช้ขาเข่าวางไว้ลักษณะนี้ ทำ30 วิ
แต่ละท่าจะทำ30 วินาที
ใช่ครับต่อเนื่องเลยนะฮะ
ครับ
ต่อไปเป็นท่า deadlift 30 วิต่อด้วยท่า squat jump squat jump 3นะฮะ30 วิ30 วิเสร็จปุ๊บ swing arm 30 วิ สุดท้าย เป็นท่าที่6นะครับ เมื่อกี้เป็นท้องด้านหลัง เอ้ยเป็นหลังส่วนล่างทีนี้เป็นท้องด้านหน้า แกนกลางลำตัว ต่อไปเป็นท่า burpee 30 วิ จะขอพี่ปูสัก2เซตแล้วกัน
โอ้โห
นะครับ
ครับได้ครับเดี๋ยวต้องทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่ง
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับโดยวันนี้นะครับผมจะให้ น้องพีชนะครับซึ่งเป็นเทรนเนอร์ที่ DNA Fitness นะครับเป็นคนสาธิตพี่ปุ๊นะครับโดยที่ผมจะให้เสียงพากย์
ครับ
โอเคไหมครับแล้วก็ผมคนถือกล้องด้วย
ได้ครับ โอเคครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณมาก
น้องพีชพาแนะนำตัวหน่อย
ผมพีทครับผมเทรนเนอร์จาก DNA Fitness ครับ
โอเคครับวันนี้จะพาพี่ปูเล่น
เล่น
เป็น circuit เนาะ
circuit นะครับผม
7 ท่า
ทาง
โดยใช้ระยะเวลา
30 วิต่อหนึ่งเซต
โอเควันนี้ขอสัก2เซตพอเนาะ
โอเค
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราพาพี่ปูเล่นกันนะ
ได้ครับผม
โดยท่าแรกนะครับเราจะเล่นท่า Alternate Jump ครับผมสาธิตครับ เริ่ม30วิ3 2 1เริ่ม เร็วพี่เร็ว เดี๋ยวครับดีมากครับ ก้าวยาวพี่ก้าวยาวหน่อย ย่อหน่อยย่อนิดนึง นี่ push up นี่ push up ปึ๊บโอเคนี่ push up มา3 2 1มาครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ต่อเนื่องต่อเนื่องท่านี้เป็นท่าที่ได้กล้ามเนื้อหน้าอกกับแกนกลางนะครับ
10 วิครับ10 วิ 5 4 3 2 1โอเคครับผมเปลี่ยนท่าครับผม ไปครับผม
Dead Fish นะครับหรือว่าท่าซูเปอร์แมนท่านี้จะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อหลังทั้งหมดเลยนะครับ3 2 1เริ่มมาไป เตะขาขึ้นครับเตะขาขึ้น เหมือนท่าว่ายน้ำครับเหมือนท่าว่ายน้ำ
10 วิผ่านครับ10 วิผ่าน ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว 10 วิ 5 4 3 2 1โอเคครับผม หายใจครับหายใจได้อยู่ครับได้อยู่ โอเคต่อไปครับสควอตครับย่อกระโดด หนึ่งสองครับ ไป ดี แล้ว ขึ้นมาครับ5 วิ5 วิดี ดี วิสุดท้ายครับผม5 วิครับ5 วิ ครับ3 2 1โอเคครับผมต่อไป arm swing นะครับ
Arm swing ครับ
อย่างเดียวอย่างเดียว หนึ่งสองครับ30 วิดีมากครับผม ไปครับไป เยี่ยมเยี่ยม ไปครับวิผ่านครับ ครับครึ่งทางแล้ว ไปอีก 5 4 3 2 1โอเคครับผมต่อไป
อ๋อ jackknife jackknife
ข้อขาข้อ หนึ่งสองไปครับ ครับผมถูกต้อง เยี่ยม ขึ้นมาครับผมครึ่งทางแล้ว ไปครับไปขึ้นมา วิสิวิสิวิ นิดนึงครับนิดนึง5 วิไป 3 2 1โอเคมาครับ
ท่าสุดท้ายครับของ circuit นี้
สุดท้ายครับผม
burpee burpee
เบอร์พี่ครับผม ดึงขึ้นมา
ครับไม่ได้กระโดดใช่ไหม
กระโดดหน่อยครับกระโดดขึ้นหน่อยกระโดดครับกระโดดครับสอง กระโดดครับสาม กระโดดยกมือขึ้นไปข้างหน้าครับ ยกมือขึ้นข้างบน ดีครับนั่นแหละถูกแล้วยกมือขึ้นถูกต้อง
5 4 3 2 โอเคครับ
เราจะทำ7ท่านะครับนับเป็น1 circuit แล้วก็นับเป็น1เซต
ครับ
นะฮะ
ผมแค่ 2 นาทีแล้ว
อาการเป็นไงบ้างครับ อาการเป็นไงบ้างครับ
ทำไมมันเหนื่อยมากเช่นนี้ครับ
นะครับ
โอ้
ขออีกเซตหนึ่งนะจริงๆอาจารย์วิให้เล่น5เซตผมขอพี่ปูแค่2เซตพอนะครับเหลืออีกกี่วิครับ
ได้ครับ
เหลืออีก10 วิครับ10 วิ
นะครับเราก็จะกลับมาเป็นท่าแรกนะครับแล้วก็วนไป7ท่านับเป็น1 cycle 1 circuit
ครับ
3 2 1โอเคครับท่าแรกครับ ultimate ครับ
3 2 1เริ่มมา
5 4 3 2 1โอเคครับผม
3 2 1เริ่มครับมา
1ครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้ว10 วิครับ10 วิ ใจครับหายใจ 5 4 3 2 1โอเคครับผม ท่าต่อไปนะครับ นอนคว่ำ ครับ
ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อหลังนะครับส่วนล่างทั้งหมดเลย
ครับครับ เยี่ยม มา หน้า ขึ้นครึ่งทางครับนิดนึง หายใจครับหายใจ10 วิครับ10 วิอยู่นิ่งๆครับนิดนึง 5 4 3 2 1โอเคครับผม ต่อไป
30 วิมาเริ่ม1ดี
ไป มาแล้วครับมาเยี่ยมครับผม ครึ่งแล้ว ทางแล้ว โอ้ดี ไปวิท้าย
ต่อไปเป็น arm swing ครับ30วิมา3 2 1เริ่ม มาครับมาเร่งมานิดเดียวใกล้ละท้ายที่3แล้ว
5 วิครับ5 วิครับ 10 วิครับ10 5 4 3 2 1โอเคครับผม ต่อไปครับผม
อีก2ท่าสุดท้ายครับ สู้ๆครับ
ไปลึกครับผม 1 2ไปครับผม นั่นแหละครับดี เยี่ยมครับไป
สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายสุดท้าย3 2 1เริ่มครับมา
แล้วสุดท้ายแล้วดีครึ่งทางแล้วครับมา10 วิสุดท้ายครับ10 วิสุดท้ายเยี่ยมมากครับไป3 2 1โอเคครับผม
โอ้ เออ
เป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ เออ โอ้ มันเหนื่อย มันพีคมาก เอาพีคตอนท้าย โอ้
เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกตอนท้ายแล้วกันนะครับให้พี่ปุ๊กพักก่อน เป็นไงบ้างครับพี่สำหรับความรู้สึกในการเล่น Strength Endurance Circuit
โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับ ไม่น่าเชื่อเพราะมันจะเหนื่อยกว่า interval ตอน interval เนี่ยเรายัง control ได้ ตามจังหวะการก้าวของขาและแกว่งแขน แต่ว่า ทำ circuit เมื่อกี้ มันรู้สึกว่ามัน peak ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนไม่เหนื่อยแล้วฮะแต่พอท่าสุดท้ายแล้วโอ้โหหัวใจมันชูด สูงขึ้นไป แล้วทำให้หายใจแทบไม่ค่อยทัน
ครับ คืออันนี้ก็คือเป็น basic circuit endurance นี่คือเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ
ครับ
ทนทานสำหรับนักวิ่งระยะไกลนะฮะ มันก็จะเป็นท่าที่แบบว่าใช้ทุกร่างกายแล้วก็ใช้ประสาทสัมผัสในการเล่นสังเกตว่าพอพี่เล่นเสร็จปุ๊บพอมันเปลี่ยนท่าเนี่ยมันเหมือนแบบ reset ใหม่เลยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเล่นท่าไหนมันจะไม่เหมือนการจับจังหวะเหมือนเวลาเราวิ่งลงคอใช่ไหมครับพอเราจับจังหวะมันได้เราจะประหยัดพลังงานแล้วเราจะรู้สึกว่าเราแบบเราหายใจโล่งแต่อันเนี้ยไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยสำหรับคนที่เอามาทำเป็น
ครับ ใช่ครับ โอ้
interval ก็ได้ก็คือทำให้หัวใจ shoot แทนการวิ่งเพราะว่าการวิ่ง interval เนี่ยนานๆบ่อยๆมันใช้มัดกล้ามเนื้อมัดเดียวบ่อยๆมันอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ใช่ไหมครับแต่นี่ใช้หลายๆมัดก็สามารถทำให้เราบอกว่าใช้ออกซิเจนได้ดีแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยนะฮะก็เกิดความแข็งแรงทนทานซึ่งตาม
เออ ใช่ครับ
step ต่อไปเนี่ยถ้ามีโอกาสก็คืออันนี้ก็เป็นแค่ circuit คือ endurance คือใช้ bodyweight พอไป step หนึ่งเราเริ่มแข็งแรงเราจะใช้ circuit เนี่ยบวกกับการวิ่ง
ครับ
สมมติว่าเราทำ circuit เสร็จปุ๊บ30วิเราไปวิ่งตรงลู่วิ่งประมาณสัก30วิหรือว่า1นาที
ครับ
ปุ๊บอย่างเงี้ยวนไปเป็น1 circuit นะฮะซึ่งเขาเรียกว่า Oregon circuit ก็จะใช้ประมาณ 5-7 ท่าเหมือนกันอันนั้นก็คือจะยิ่ง shoot เข้าไปใหญ่ก็คือว่าอันนี้คือ30วิเราก็ต่อแต่อันนี้30วิ ก็คือใช้การวิ่ง นะฮะให้มันบวกกันให้มันกลายเป็นแบบว่าความสัมพันธ์ก็คือกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วก็ฟอร์มการวิ่งเข้าไปด้วยก็จะเป็นการพัฒนาในส่วนของ strength ของ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อวิ่งด้วยครับ
ครับ
ครับพี่ฝากหน่อยบอกว่านักวิ่งเนี่ยจริงๆสมควรไหมครับที่จะสร้างความแข็งแรง
โอ้โฮ โอ้
strength
จำเป็นมากเลยนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่วิ่งมาเก็บ Endurance มา3ปีเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยช่วยพัฒนาเท่าไรนะครับแต่พอเรามาฝึกความ Strength หรือ Weight Training แบบท่ามือเปล่า นะครับทำเป็น Circuit ด้วยเนี่ยโอ้โฮ แค่2เซตนะครับเหงื่อยังกับวิ่ง
ยังเหงื่อ
10กิโลเมตร
เมื่อกี้เราไปวิ่งตากแดดมาเหงื่อไม่ออกขนาดนี้นะฮะ
ใช่ๆจำเป็นนะครับเพื่อนๆต้องลองฝึกทำดูแล้วจะรู้ว่า
นี่2เซตฮะ ครับ
มันมีประโยชน์จริงๆนะครับโดยเฉพาะการปรับ
ครับ
Heart Rate นะครับเพราะว่าการ shoot Heart Rate เนี่ยจะทำให้เรา control Heart Rate ได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะตอนนี้ ดูสิครับหยุดพักมาเกือบ 5-10 นาทีแล้วยังรู้สึกว่า
ครับยังเหนื่อยเลยเนาะ
ยังเหนื่อยหอบอยู่เลย
ครับ
โอ้
โอเคงั้นวันนี้ก็คงประมาณขนาดนี้นะครับ
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่ปูมากที่มาเยี่ยมเยือนที่ ดีเดย์ฟิตเนสนะครับแล้วก็พา
ครับ
ผมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการวิ่ง ultra ซึ่งได้ประโยชน์มากๆสำหรับผมนะครับซึ่งวันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนกับพี่ปูก็คือเรื่องของ strength training สำหรับนักวิ่งนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับพี่ปูบ้างนะครับสำหรับการวิ่ง
ครับ
ultra
ครับมีประโยชน์มากยังไงก็ต้องขอบคุณโค้ชฮอนดะนะครับที่ช่วยแนะนำแล้วก็ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆที่ติดตามช่องยูทูบด้วยนะครับ
ครับ ครับ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลองดูครับพี่5 ทีมา 1 5 ทีมา 2 3 4
โอ้โห
โอเค ขอดูน้ำหนักนิดนึง
เท่าไหร่ครับเนี่ย
เชียบ44 กิโลครับ
โอ้โหหนักมากเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะยกขึ้น โอ้โห
สบายอยู่แล้ว วิ่งให้สนุก
วิ่งให้สนุก สุขทุกระยะทาง
กับฟันรันอัลตร้า
กับ Fun Run Ultra เย้
เย้